ตัดไม่ได้ครับนะครับ คุณแม่กาญจนาไม่ได้ครับ นะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดฟังให้ได้ความรู้ก่อน พื้นที่ของสาวิตรีเนี่ยไม่โดนข้อบุกรุกไม่โดนข้อถางเพราะอะไรนะครับมันมีผู้ครอบครองที่เขามีกรรมสิทธิ์จริงๆฟังนะ แม่ฟังผมนะ ไอ้ที่ที่สาวิตรีทำเนี่ยปลูกกล้วยปลูกสวนอยู่เนี่ยฟังนะ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นผู้ครอบครองสิทธิ์ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นมีครอบครองสิทธิ์มาเกิน10 ปี ซึ่งไอการตัดไม้ทำลายป่าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีการบุกรุกออกไปนอกพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ ฟังนะ2นะครับพื้นที่นะครับตรงที่เขาทำอยู่เนี่ย นะครับบุคคลเนี่ยดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเป็นญาติกัน จะญาติข้างไหนก็ช่างนะครับท่านนะครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านพูดแล้วท่านถามหมดแล้ว ท่านก็เลยไปคุยกับผู้กำกับว่าเนี่ยเรื่องตรงเนี้ยนะครับในตามพรบของป่าไม้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็ชี้แจงว่าเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเราเนี่ยไม่สามารถนะครับที่จะไปแจ้งนะครับต่อราษฎรได้เพราะมันมีครม.61เป็นเครื่องจุดควบคุม เข้าใจไหมครับไม่สามารถที่จะดำเนินการแจ้งความฟ้องบุคคลผู้เป็นเจ้าของที่นั้นได้ เข้าใจไหมครับ ใช่ครับ ครับไม่ได้แจ้งครับไม่ได้แจ้งไม่แจ้งครับไม่มีการบุกรุกป่าครับ เข้าใจไหมครับแล้วฟังให้ดีนะครับคุณแม่กาญจนา แม่ครับแม่ฟังผมดีๆนะครับถ้าสมมุติว่านะครับในการถางหรืออะไรอย่างเงี้ยคือการเข้าไปบุกเบิกใหม่หรือถากถางออกไป นะครับและไอ้บ่อน้ำเนี่ยนะครับไอ้บ่อน้ำที่มันอ้างกันมาเนี่ยนะครับมันเป็นคูนะครับเป็นคูน้ำแต่สาวิตรีเนี่ยไปกั้นเพื่อจะเอาน้ำมาใช้เข้าใจไหมครับ นะครับใช้รถแมคโครจริงไถจริงขัดอย่างที่บอกเลยนะครับถูกต้องทุกอย่างเลย เขาไม่มีโกหกเลยครับพูดตามภาพเลย เข้าใจไหมครับแต่แม่อย่าไปแผ้วถางนะไม่ได้ที่ตรงนั้นน่ะสาวิตรีไม่ได้เป็นคนแผ้วถางแต่เป็นผู้ครอบครองสิทธิ์ที่เขาได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ เข้าใจไหมครับ เรื่องนี้สาวิตรีแทบจะท่านด็อกเตอร์บอกว่าไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ไอ้คนร้องเนี่ยมันเล็งประเด็นนะครับมันเล็งประเด็นไปที่สาวิตรี เข้าใจหรือยัง มันตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งเขา เข้าใจหรือยังครับ ความหมายมันเป็นแบบนี้ ความหมายง่ายๆแต่มันทำให้ยุ่งยากเพราะพวกนี้มันมีอคติ นะครับเข้าใจไหมฮะมันมีอคติมันจะเล่นงานสาวิตรีมันก็เลยไม่รู้กฎระเบียบของพรบป่าไม้ และมันไม่รู้นะครับกฎหมายครม.ที่นะครับรัฐบาลเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นแต่ยังไม่ได้ออกใบอนุญาตสิทธิ์ เข้าใจไหมเข้าใจไหม แม่กาญจนาอย่าไปมั่วนะครับอย่าไปแผ้วถางนะครับแม่ติดคุกนะ ไม่ได้นะแม่ ฟังแม่ต้องฟังให้เข้าใจก่อนตัวไหนแม่ไม่เข้าใจแม่อย่าไปทำนะแม่ติดคุกเลยนะ เข้าใจหรือยังสาวิตรีเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธิ์ในที่ดินเข้าใจยังครับ คนที่ครอบครองสิทธิ์ตัวนี้คือนางโพล เข้าใจไหมครับนี่เขาได้รับอนุญาตจากรัฐเลย เข้าใจยังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าตกใจ นะครับเป็นไงล่ะผิดหวังใช่ไหมที่มุนีวันนี้พานะครับอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติมาอธิบายผิดหวังใช่ไหมไม่ต้องเสียใจไป เรื่องมันยังไม่จบ นะครับอย่างที่คุณพูดแหละวันนี้เนี่ยผมก็มาที่กรมป่าไม้เขต7ให้ท่านอดีตนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยเดินขึ้นไปแล้วก็ถามว่าไอเนี้ย เอกสารที่ผมเอามาเนี่ย เรื่องมันไปถึงไหน ผมต้องการคำตอบ ง่ายไหม พูดสั้นๆไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ เข้าใจอ่ะเจ็บคอ ใจเข้าใจ80ให้2 <laughs> อ่ะ อุ๊ยดิ้นกันน่าดู ถล่มทลายอุ๊ยดิ้นกันทำไมไม่โดนบุกรุกอุ๊ยมันเป็นไปได้ไง <laughs> ไอ้เหี้ย นะครับกลั่นแกล้งเขาจะให้เขาบุกรุกป่าไอ้สัตว์ นะครับคดีพลิก นะครับไอ้สัตว์ทีนี้กาวรูดสิไอ้ชิบหายอ้าวเฮียแล้วตืองานเข้าแล้วแล้วมึงไปด่าท่านด็อกเตอร์ด้วยโอ้โหหนักก็อีกไอ้สัตว์ <laughs> โอ้โหงานเข้ารัวๆเลยเด็ทีนี้ อ่ะขอให้โชคดีครับ เรื่องในโลกโซเชียลผมจะปล่อยวางแล้วครับให้พี่ขึ้นเลยครับ ให้พี่เป็นอะไรนะปรมาจารย์โซเชียลเลย จัดเลยครับพี่ พี่ลุยเลย โอ้โหคอแห้ง <laughs> เดี๋ยวต้องไปซัดกาแฟซะหน่อยแล้ว เมื่อกี้ขับมาก็จะหลับจะหลับจะหลับแต่ดูโชคดียังกลับมาได้ไง โอ้โหจะเหลือเลยครับ ท่านด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวเสร็จคดีนี้เสร็จปุ๊บตูมยูทูบเบอร์จัดให้หมด นะคนไหนผิดว่ากันไปตามผิดคนไหนกล่าวหาสาวิตรีว่าบุกรุกป่า โดนทั้งหมด นะแล้วก็ไอ้พวก FC คอมเมนต์ บอกแล้วว่าชุดนี้เขาโหด นะครับเขาไม่มานั่งไลฟ์สดบ้าบอคอแตกเดี๋ยวส่งหมายอย่างเดียว อย่ามาบอกว่าแสดงความคิดเห็น นะคำให้การนะครับ อธิบายไว้มีอธิบายในศาลเท่านั้น อ๋อเราแกล้งถามแม่กาญจนาบอกเราแกล้งถาม จะได้รู้ว่าผิดไหมอ๋อครับผม นะครับจะได้รู้ว่าผิดไหม แม่อย่าไปทำก็พอนะครับแม่ลุงสวัสดีครับ นะครับแม่อย่าไปถางมั่วอันเนี้ยที่สาวิตรีก็ทำเนี่ยมัน สาวิตรีไม่ใช่เจ้าของที่ เข้าใจไหมฮะ แต่ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่มันไปร้องเนี่ยมันควายแม่ นะมันสึกไปร้องสาวิตรี เข้าใจป่ะสาวิตรีเนี่ยถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนกับคนเช่าที่อ่ะ คนเช่าที่ทำมาหากินน่ะ เข้าใจไหม นะครับ เข้าใจยัง นะครับประกันตัวเท่าไหร่นะก็ผมถึงบอกไงคนที่ฟังเตือนะครับตระกูลเป็นควายมาก่อน นะครับเข้าใจยัง นะครับเท่าไหร่นะประกันล้านหนึ่ง แค่เดียว สาวิตรี อ่ะช่วยคงจะไม่พอ เอาไป สาวิตรีพอไหมพอไหม ไม่พอเนี่ยเดี๋ยวถอนให้ นะครับ นะครับ1 ล้านกีบหรือเปล่า นะครับ1 ล้านกีบหรือเปล่าหัวหน้า เอาดีๆก็ผมถึงบอกแล้วไงครับสาเหตุที่ตาพลยายแตนเขาไม่เอามันเนี่ย เพราะอะไร เพราะอะไรก็เพราะความชิบหายมันจะบังเกิดไงเขาถึงเลือกครอบครัวเขาไง นะครับ เข้าใจยัง นี่แหละคือความหมายนะครับ